อย่าไปฝืน ไม่ใช่พวก ขาแรงเขาไปกันแล้วก็ซัดตามไปเลยอย่างเงี้ยบางครั้งอาจจะเกิดอันตรายได้ เมื่อคืนใครที่นอนไม่พอนะโดยเฉพาะผมเองนะกลัวตื่นไม่ทัน นายอำเภอบอกให้มาถึงอย่าง
หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะให้กับทางทางท่านนายอำเภอศรีมหาโพธิขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอด้านบนแล้วก็นายกเหล่ากาชาดด้วยนะคะในนามของมูลนิธิ เรายังจะย้อนเปิดเกมเป็นทางการไปเรื่อยๆนะคะ พอดีมีคนเล่นของนะคะพลุไม่ออกนะคะ ก็เป็น อาอารมณ์ดีเช้าๆเก็บตกเล็กๆน้อยๆให้เราอารมณ์ดีนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวแล้วนะคะอาจจะเป็นจังหวะใกล้เคียงกับนักวิ่งเข้าเส้นชัยพอดี
ครับ พอตอนนี้ถ้านักวิ่งเข้ามายังจะจะติดรถติดคนติดติด
รับรางวัลนะคะ
มาด้วยใจฮะเรียกว่ามาด้วยใจขอให้เข้าหนึ่งถึงสามนี่มีถ้วยรางวัลนะ
นักวิ่งชิดขวาเลยค่ะขวาของท่านเพื่อเข้าเส้นชัย
แรกของตัวเองบ้างครับมินิมาราธอนครั้งแรกยกมือเลยครับ
อ่า
ยกมือเลยครับ
มาดูครั้งแรกของทุกท่านโอ้น่ารักมาก
โอ้โห สุดยอดครับ
มือใหม่น้องใหม่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร่วมปล่อยตัวนักวิ่ง ตอนนี้นักวิ่งเริ่มปล่อยตัวแล้ว
นาฬิกาของเราก็เริ่มจับเวลาไปพร้อมๆกันค่ะ